ใายก็แล่นหนีนะโอ้เข่าหล่มอยู่บะประตูเขาคือห้อมแท้ประตูประตูนอก่นกับประตูแบบพี่เมียมขนาดประตูแบบพังๆเนาะจะทิวัดยังไงประตูเขาก็ได้แบบประตูพี่เมียมขนาดได้หนี่ยังโบราณเทศประตูใหม่แล้วเข้าได้่อไวนะเบิ่งก่อน่ไไมะต้องยุกขึ้นเลยเนาะอ่ายกขึ้น แทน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 เป็นตาแพงแทะเป็นแบบเป็นตานแตาพงเลยนเนาะ กะโอเคพี่น้องไงเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเลยบุคคลโชกดีของเฮาในมือนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเลยกาบสบายดีเนาะสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันเบ้อสุข่สุคนพบพ่อครับเ่าจันต่อจากอีพีก่อนพี่น้องเลยเนาะมาฮอดจอดถึงพี่น้องเลยเอขึ้นกับบ้านอยียงเกาะพี่น้องเลยเนาะติดกับบ้านลงบางแง่นี่นะพี่น้องเลย อ่าก็เห็นหน้าเฮือนหน้าซันก็คือสีหู้พี่น้องเไยเนาะผู้หลังงามๆพี่น้องเไยเพือนหลังงามแบบนี้คนสิงามสัมไดพี่น้องเไยเนาะเขามาเบิ่งมาส้มน้วกันเอากต่หลายคนอาจจะจื้อจำได้พี่น้องเไยเนาะอันนี้เป็นบ้านเฮือนซันของทางสาวสุขเซนูพี่น้องเไยเนาะอ้าวพี่น้องเไงผ้าลุงเฮิมผ้าบาบุญมาหาสาวงามได้พี่น้องเไยมัอนี้เนาะอ่า ตื่นเต้นหมดทั้งนะ่ะว้าเต้าพี่น้องเ,อองเอลยเนาะได้กระซุกพี่น้องเลยอืมอฮ่มนี่แหละอ่าทีบอจันใบ่พี่ไบ่น้องในคลิปก้อนก้อนนะพี่น้องเนาะโดยมันเลยเลยกว่าเฮ่มนิดนึงนะพี่น้องเลยเป็นซุกเนาะเดโดยนะโดยกะทางบอจันเองกันพี่น้องเลยเนาะกับเพื่อนนัดได้หมา่น้องคนใบ้ได้พี่น้องเลยเนาะแต่ยังไม่ได้บอกน้องคนซ้ำว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อตู้เย็นมาให้พี่น้องเลยเมื่อนี้เนาะ จากน้องเพิ่นสิมักหรือว่าบมมักสัาใดเขาว่าเบิ่งมาส้มน้ากันพี่น้องเย้ยสาหรับผู้ใหญ่ใจดีทานนี้พี่น้องเย้ยนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกน้ําเพิ่นให้บอกแต่ว่า้อายที่เคยซื้อโตหินอ่อนให้มาสั่นพี่น้องโอ้น่าสิเพิ่นน่าสิคุยกันเองอยู่นาองพี่น้องนาองไปเสียพี่น้องไอ้เอบ่ว่าลายยายห่างแล้วเขามาเบิ่งมาส้มน,น้ากันน้องเพิ่นเฮดไปสังอยู่มือนี้พี่น้องเลยต้มอึงมาน่อสู้กินพี่น้องมือนี่นาะไปพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยบ่จันแอบไว้พี่ก่อนเนาะอ่าน้องเพิ่นอยู่อยู่เด้พี่น้องเอ้ยมาแบบซุ่มๆได้มื้อนี้อ๋อแดดงอ่าสบายดีทางงเฮสวัสดีพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสบายดีทางบ่าวบุญพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวๆมาแน่นท้องแน่นท้องอ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเคยมาตั้งแต่กินข้าวนนี่ลุงนี ซิมบ่ซิกอ oh, ้วนแม่นบ่โดยอ่าลาดซิมตัวกินทําได้เอ้ยเออผู้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานเราโอ้ตอนลุงอ่าเป็นผู้บ่าวใหม่ๆกบ่ได้อ้วนบ่ได้ใดบ่โดยอเฮือนซานอ่ากําลังต่อเติมอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่สําเร็จเสร็จสิ้นเนาะอ่าบันมากบ่เตียงตั้งแต่ยามํานาผู้พี่น้องเอ้ยโอ้มาบดนี้เนาะอหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ อ่าโบได้เห็นหนะ้าเห็นหลังคากระเพออยู่คืขึ้นวานแล้วนี่พี่น้องเลยโตโดยเออเฮือนกับงามพี่น้องเลยเนาะโอ้งามงามงามไปพูดแหละเนาะหน้าซีมเมนน้องพ่อนอยู่ต้นมะข้อผู้พี่นองง้องเลยโตเนาะว้าสบ,บายดีเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเลยทั้งนี้ว้า ว้าวพี่น้องไงเนาะฮะเอ้ามาเมื่อก่อนพี่น้องไงกกเข่ากกน้ำเนาะมารอบนี้รดแปนเอตเติดเติมไมแปา้ากุดพอีโอ้หมดนี้องไงน่าจะหด้ยเลยเปยนอะมเ็นจุจัด เ uhm, ต้นเต้นบอกเป็นีดเป็นฮีดเคยเห็นน้องคนตัวจริงจะเคยบอกบอเคยเห็นแต่ในเคยเห็น <masa> ผ่านยูทูบอยู่่ี่พี่เมนางอ่ามานางใกล้ๆน้องคนพีนใส่สินใส่สินแบบตนตำรับเลยอาเด้เ่วานเมือานมาแต่ว่าจะมาเป็นสะพานบุญไทยซีเินโดยโดยโดย ลงเอ่อถวายหยังให้อันทางวัดเพิ่นมื้อนี้ลงไปทวายปัจจัยเป็นเงินเออมุนแดงเตียเตียซื้อเล็กมาสร้างอันศาลาการเปลี่ยน๋อศาลากลางแปลงอืมศาลาห้องธรรมบ้านเฮาเอ้ยโอ้แม่นดแม่นด้พี่น้อง,เอ,งเอ้ยเนาะ น้องมุดลายเนาะโอ้มารอบก่อนโอ้ตอนนี้มาข้อกําลังเป็นพี่น้องเอ้เนาะกําลังโจอพี่เนาะอีกอ่าโดยโดยโดยเป็นหมากนิดหน่อยเนาะเออลับหน้านี่ก็พอดีกินเลยเนาะนั่งก็นก้อนวุ่นเนาะมาเพื่อนเพื่อนนั่งก้นินน้ำก่อนเนาะไปไปยืนแบบนั้นเนาะดูหุณนั่งนั่งดูคุณนดูตั้งคุณไปเนาะโอ้ยบกก้าวบวกก้าวหน้าให้น้องพันปันกุนี่นะว่ะอันนี้ว่ะแล้วแ้มนจะได้มาแล้วนะเห็นตัวจริงเป็นที่ใดครั้งแรก มากล้าบ่งหนาพี่น้องเง้าคือหนาพี่น้องไงเหนโดยพี่น้องเไงว้าวยังถึกถึกคาๆอยู่เด้เมนบ่หนยิ่มยิ้งจิติิดขาขึ้นได้าไแล้วพี่นอ่ดโอ้เราสามจ็ได้ได้พี่น้องสามเจ็ดลวมาเพิ่มมัอยู่สามเแล้ว่บ่จะดมโทษเด้อมา่อกีไปบอกน้องพนก่อนอให้ไทยเออโดยอดิหน้าเหยน้องพนไทยก่อนเนาะแต่น้องพนก็ต้องทายประมาณสีขึ้นอยู่แล้วบ่ หมอนเลขกสามทำตีหมอนเล็กสามหมวกายเล็กสามว่ะอยู่กับผู้ใดไม่หนีอยู่กับน้องสองคนแม่เพิ่นไปเลาะเบิ่งงัวเคยเห็นแต่ในคลิปเนาะเห็นตัวจริงแล้วพี่น้องไงยน้องน้อยคนหมวกให้เบิ่งแล้วมือนี้โอ้โดยโดยโดยโซฟาขาวเลยเนาะนี่ขาวที่นี่มีสามคนมาตัวแรกเลยมีสามเนาะโดยโดยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกมาน้าเนาะตัวเกี้ยวเพิ่น หนึ่งข้าวแรงเออนี่น้องตัวเกียวเป็น้องไงน้องเป็นในด้กินข่าวกินน้ำก็พี่แซงมือนี้กินต้มอึ่งมาจ๊ะมือนี้เฮาพากันกินแกงหน่อไม้ยามเที่ยง มูอนี้บไ่ได้เห็นเด็กินตอนทับอายเพื่อนเอาเพราะว่าคุณไม่ได้บอกเลยแบบซุ้มๆพี่น้องเลยคิดว่าสิมาพ่อต้มอึ่งเอาบได้เข้าตลาดมูอนิธิค่ะข้าอาจีพได้อึ่งมาต้มอยู่บอได้ไต้เองมั่อันไอไปไตเมื่อคืนได้กบสามสี่โต้หมกส้มมีแถวบ้านแถวอึงตกแห้งผลทั้งนี้กันเนาะดินซุ่มซุ้มเย็นพี่น้องเลยเนาะเตรียมตกก้าสอะไรเบาจานตกไห้นี่ปีนี้แม่เพื่อนว่าสิบ้านคือเก่าบ่หม้อปีนี้ดำแล้วก็ยอด เม็ดยอดเอาเนาะหวานนี่บ่แล้วบ่ได้เข้าเลยพี่กายพี่น้องไงดินผู้เนาะอ้อมอ้อมหัวพุ่นเม็ดไปเลยเนาะประมาณอันเฉพาะให้หน้าเนี่ยหน้าสิเฮกตาร์ปลายโอ้แล้วก็มีหนองสะทางพุ่นกับประมาณเฮกตาร์ปลายร่วมๆกันเกือบสามเฮกตาร์โอ้โดยโดยพี่น้ายไงมาตุกอนเนาะยังบ่ทันเดียเดือนซานพึ่นมาบงปานี้ว่ป่าใหญ่แล้วอ๋อใหญ่แล้วว่โอไรลุงเฮิร์มมือหนาเด้อมา เอาให้นลุงเคอร์หมองเฮมาน้ำรถพี่น้องไงเนาะเชียร์เราข่อยบโจมแน่ๆนข่อยพูดตัดทรวดแน่เขาบว่าทีปุ้มนี่คุ้งดินปั๊บเลยเนาะป่าป่าพอมีได้กินอยู่ป่าเริ่มใหญ่แล้วป่าแบบแบบในเขาเดี่ยงบอกด้วยว่าธรรมชาติป่าเขาซื้อมาปล่อยเลธรรมชาติเลยปล่อยปล่อยธรรมชาติบริเก่อโอ้โดยโดยพี่น้องออจะไปบอกเราลุงเคิร์ได้เปรกนั่นแล้วเบรกเฮมาแท้ได้พี่น้องไงเนาะเป็นแดงก็าะโย่จงมาข่อยด้วยเนาะจะดื่น คนอื่นบุคคลไดบ้าคนอื่นบุคือนะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเจ้าคนแบบผมคิดว่าลุงเพิ่มเพิ่นกาซิมาน้องมาจ่ายนอมูนิกาเห็นเพิ่นในซองยูทูบเบิ้งซองเพิ่นตลอดได้เอฟซีเจอร่ชานีด้วเอฟซีเพื่อกันโอ้ต่างพัต่างคนต่างเอฟซีกันพี่น้องไงน้องมาพบพ่อกันไม่นี้แต่ว่าลุงเห็นเห็นน้องเพิ่นตั้งแต่ลุงลุงกรุงเทพตอนนั้นตั้งแต่ยังไปเข่าวงการเนาะโดยเจ้าเปนอะนกก เอาน้องเพิ่นเป็นคนเซนยนาฮักนะว่าไงสหรับภาษาบ้านเท่ากับง่ามเนาะบอกมีซน่ตอนแรกบมได้คิดว่าเพิ่นเป็นคนเซนูเอาน้องเพิ่นกับบริเวณคนเซนูแน่นอนเพิ่นมาแตทังทาเขบพูได้พีองย แม่นบอกโดยมาในทางแชร์แบบอพยุกมาเนาะโดยโอ้ยอย่าบอกอพยุกวะโด้นใจขึ้นกาขึ้นลูขึ้นดูนะครับยายทินทานยายทินทานมาพี่น้องเลยเนาะมาตั้งอันนี้อันหน้านี่มาซื้อวันโดยมาซื้อเพิ่อนมาซื้อโดยอ่่าคะมาบ่พ่อแม่ซช่ไหมนี้เพิ่นอยู่อยู่บ่แม่เพิ่นบ่อยู่อันเพิ่นย่างเข้าไปในบ้านมาไปเลาะเบิ่งงัวโดยโดยอาตัวพี่น้องกันจะได้แม่เพิ่นบ่อยู่เนาะตัดภาพมา อันเฮือนซานก่อนบัดนี้เนาะไปฮอดไใสแล้วขั้นตอนตอนนี้อันยังขั้นตอนสุดท้ายบ่อะไรวะย่างอันย่างอันกําลังสิปูอันกระโลหรือว่าปูท่านได้ปูอยู่เนาะปูทางเฮือนครัวแล้วแล้วกับัดนี้ก็เริ่มสิเข่าไฟแล้วกันตีพยานแม่เพิ่นว่าน่ะคือสิฉีบธงบ่ทันเนาะขึ้นเฮือนปีเนาะหน้าหน่าสิบ่ทันเพราะว่าเฮาอยากให้มันเล้ยละเอียดก่อนจังสิขึ้นบัดเดียวเนาะอย่าลืมเด้อเนาะขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ยอ่าฮึ่มเฮานําได้เนาะ อยากมาได้พี่น้องเลยเดี๋ยวขึ้นเทื่นเนาอซิเซินทางทีมงานเบาจันเพิ่นมาโดยโดยโดยทำเบาจันเพิ่มมาพบพ่อทั้งปอเตียงพอดีอยู่ทานกันเพื่อกี้นี่เนาะบอกทางบปอเตียงว่าสีไปดินนะมันสาวซุกเพิ่นเด้อเพิ่นกะว่าอยากมาน้ำอยู่พี่น้องเลยเพิ่นว่าสะเอาปลากระป๋องมาให้ซิมอยู่เนาะเมื่อนั้นเพิ่นอันเอาให้ตัวเกี่ยวก็น้อยน้อยมาเลยได้สามแพ็คมาให้มาซิมโดยโดยเป็นอะไรรสละ แซ่บแซ่บเนาะโดยแซ่บถึงกินกับแกงหน่อไม้ไปเนาะวางตอนเที่ยงกินกับแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงไทยแล้วยังพ้อไดลงเนลมให้น้องเพิ่นประยุกต์แต่งแนวกินเนาะใส่แกงใส่อยังเพิ่นเอื่นใส่วุ้นเส้นบ่โดยเนายปลากระป๋องก็แซ่บได้เนาะแกงใส่ไข่มุเดงยังก็แซ่บเนาะตัวนี้เนาะแซ่บเลยมันได้ยู่บ่แกงใส่ไข่มุเดงนี่นะปลากระป๋องใส่แกงใส่ไข่มุเดง ได้คือกันว่าเนาะโมเนาะแลร่แต่คนมากแร่แต่ผู้มากเนาะเขากินอยู่ก็แต่ผู้มากได้ยังไงหรือว่าข้าวเท็จเป็นน้ำยาข้าวปุ้นก็ได้เนาะเอามาปนๆโดยโดยแต่ชาบาจันในเปิดปุ๊บกินปั๊บเลยสบายพี่น้องคนขี้ข้านเท็จโดยลองกินแล้วแซ่บแซ่บแซ่บเนาะหลายคนอยู่พี่น้องแกว่าผ่านเนาะตัวนี้ผ่านแซ่บแซ่บบะจันป้าอันเพื้นว่างขายนั้ป่องแล้วเท่าไหร่ก็บอะจัน ประมาณเงินขึ้นสี่เก้าพันเก้าพันโอ้กงกัาณเป็นันโอ้โดยโดยกาบโบโแพงธรรมดาปกติเนาะเป็นโลซ่าหรือว่าขอเอ่ยน้ำเนาะเป็นสามีครัวเพิ่นประมาณ10บสิบัวได้เนาะร2มบุรุษิะสิบสองขึ้นไปสแพงแพงอยู่โบกาซื้อกินเลยแต่ไม่บ้านจับต้องได้สมมติว่าหาเงินได้มื้อไหร่สิบพันก็สิ ไอยู่มันสีปกโดยแม่ยามหายยามหน้านี่แหนะเนาะเอาการจะได้ซื้อมาตุ่นไว้นอนนอยเอาไว้อสะดวกสบายเนาะไม่ต้องขึ้นมาหิวเข่าแห้งนี่พี่น้องเลยเปิดปุ๊บ ทอกทิมปับเลยเฮาโหม่แม่เด้พี่น้องเอเนาะเปิดปุ๊กินปับเลยเนาะปับบ่กินคือกระป๋องมันแม่นโตปลาก็ต้องั่นเนาะโดยคันสิทิมีก็เมื่อจอยเพื่อนเด้อวพี่น้องเอ้นาะแซ่บๆอ่าเว้านหัวม่วนกันเนาะโอ้ยบ่ได้มาพอแต่ดนพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่าแปปคือเก่าดนแล้วประมาณฮอดได้บ่จักสิเข้าอันสิเข้าปีด้นี่เนาะ แต่เริ่มสีเกี่ยวเข่าคนนึงเริ่มสีเกี่ยวเข่าเขาถือผ้าเนาะส่วนนึงเนาะเข่าม่านเข่าม่านเข้าม่านหางนี่พี่น้องเอ้ยได้จักสอบน้องกันปีผ่านมาเนี่ยสามสิบอะไรน้องน้อยสามสิบห้าสามสิบห้าสอบเดือนสามสิบห้าก็สอบมันโบได้ไอตัวที่ว่าห้างหวานนี่ก็คือไอเห็นแหละมันมีหย่าหย่าลายเนาะโบได้หน้าก็อยู่สูงเติบเป็นคันเท่น้อยพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำโบอังบางไงเนาะน้ำโบยูน้ำโบยูถ้าว่าต่อไปเนาะเขาก็อยาก จ้างรถเพิ่นมาเฮ็ดคันนาเนาะเอาคันใหญ่ๆงยิ่งวะทั้งนี้ถึงอยู่น้ำเมนเมนเมนพี่น้องเลยเอาปีนี้เพิ่นสิลองใหม่เนาะแกใครแกแก้มือใหม่แก้มือใหม่ก็คือบบวานแล้วดูพี่น้องเลยเอาเนาะกะคุยกันสมมาพาควรเนาะมื้อนี้กะบ่าวจันนีแนวมาเซอร์ไฟได้เมื่อนี้เนาะเซอร์ไฟขนาดเนาะแบบมาแบบโบได้บอกเลยบ่าวจันนีแบบโบได้นัดล่วงหน้าเลยพอดีมีทางอ้ายใจดีเนาะพี่ใจดีเพิ่น อ่บุพู่ว่าน้องสีได้พู่มก็เพื่อนยู่วอเนาะอ่าคนที่ว่าอ่าซื้อโตหินให้เจ้านนะโอ้โดยโดยโดยโอ้เพื่อนว่าบอต้องประสงค์ออกน้ำเด้อว่าสันเนาะให้ว่าจันนี่ซื้อสิ่งของสิ่งเนึ่งพี่น้องเลยก็แล้วว่าจันเสื้องไว้ในกระเป๋าหลังรถผู้มน้อเมนนะบอกเมนสองสิเม้นนะโดยเอามาซื้อให้น้องเพื่อนี่เด้อว่าสันเนาะอ่าตอนครับอ่าเพื่อนใหม่เพื่อนน้ำว่าสันพี่น้องเลยโดยอ่าบุพู่ว่าน้องเพื่อนมีละวอสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ้งน้ากันไปน้องเนาะเออลงไปเบิ้งน้ำกันเลยไปยเนี่ยไปหามน้ำกันแล้วพี่น้องน้องนักตื่นเต้นไปอันใหญ่เนาะหามน้ำกันไปเวิ้งกันทางวัดจันทร์ก็กล้ามาผู้เดียวพี่น้องเลยมันมันนักเนาะก็เลยหาผู้ช่วยมาน้ามือนีดุ่งเพิ่มกับบ่าวบุญพี่น้องเลเนาะมาสิหาว่าจันทร์สิหาวัดวัดจันทร์เห็นแกตัวก็บ่าเลยพี่น้องเด้อมือนีผพากันไปทางไไดมาอายมือนี พอดีเอาไปบ้านนงยืนเดานาเดีมาถึงบ้านแข้งกระเบาพี่น้องมือนี่โดยเป็นอย่างโน้ปโดยกระทั่งสิแล้วปูกกระเบื้องทัางหน้าและกบานย่้ปูกปนโดยบานยังบานแลวกาบเฆดานทันสมัยสมัยมเดินพี่น้องเลยอ้าวมามาโอแม่อยู่บน อันนี้หรือว่าอันในนะที่เพื่อนมาซื้อไพ่เขาเนี่ยพ่อไอ้โมเมนเดยินในกระสอบนี่เพื่อนว่าอย่างนู้นเอามาชนสาวเพื่อนได้ว่าซี่ไปในกระสอบอันนี้เพื่อนเอาไงเนาะะอันนี้แหละแต่ชุกกำลังดีใจว่าโอ้ตอนนี้คนเราได้กระสอบอ่าแก่แก้ได้บอแก้ได้บอแมนพี่น้องไงนนี้แหละน้องหล่ะเนาะสรุปได้เป็นตู้เย็นนี่ตู้เย็นพี่น้องไง โมฆีของควันเลยสิได้เพื่อนว่าอยากให้ของเป็นของขวันมาสน็อกอันมีแต่เครื่องเก่าอ้ะมันเริ่มเหมือนพังแล้วเครื่องเก่าเริ่มเดิมดีแล้วโดยโดยเครื่องเก่ากับประมาณสิบปีแล้วอ๋อโมฆีเลยจัดมาให้พี่น้องเลยแต่ว่าซีซันนี่น่ะพิจัยอายเพิ่อนนิดนึงเนาะเพิ่นให ว่ัจนจัดมาให้เป็นสีชมพูมแต่ว่ามันเบิดน้าห่านเนาะโดยมันหมูมีลุง<อ>กับวัจนก็เลยเลือกสีนี้ให้เนี่ยนะสีอย่างเนาะมาลุ่นมาเบิงน้ำกันพี่น้องไงปะเนาะสงสัยไอ้เพื่อนโฮาสาวซุกมักสีชมพูมมเวลาเวลาพี่น้องเอฟซีแบบเพื่อนเซอร์ไพรส์อย่าง,งอนะมักให้เป็นสีชมพูโอ้ด้วยด้วยก็ขอโทษขออภัยทางไอ้เพื่อนลายเด้อทางพี่เพื่อนลายเมื่อนี้พี่น้องเลยอ่าคัดใจสีนิดนึงเนาะก็ว่าเป็นอยังเนาะ เอาเ่ะเดี๋ยววจันทร์สิขึ้นไปเอามาให้ก้อนมันลุ้นน้ำกันเนาะว่าเป็นซีอย่างนี้เนาะแต่ก็วจันทร์ก็คัดสันเอาซีงามสุดเลยพี่น้องเไยเนาะมาให้ทางน้องเพิ่นอีหยังก็เพิ่นอ่านให้เออวะให้ให้ตื่นเต้นขนาดโมคิดโมฝันว่าสิได้ตู้เย็นนู้นนี่โอ้โดยเอาอันก่อนเฮ่าซีฮามก็สิเอาไปลงใส่ตองดานนี่ยเฮือนใหม่เลยบ่หรือว่าเอาเข้าไว้ในเฮือนใหม่ก่อนเนาะ เอาเข่าไว้ในเฮือนใหม่เลยก็ได้บอกอหรือว่าจ <c oughs> ังไดเนาะเอาล่ะต้องใช้พูดแบบได้เนา่เอาหรือว่าเอาขึ้นไว้ผมต้นคอก่อนก็ได้อาย นั่งตมนงกัไกัหห้ก็ได้เอาขึ้นไปไว้ผมต้นคอก่อนเนาะโดยาใหม่ยันยันโจมาักพราะว่าอยู่นี่เพะว่ายังบทันได้ขึ้นนะเฮือหลังเขา้สยนแต่ว่ามันสีเอาขึ้นโบได้มันอนแคบมันสิบมีบ่อนวางเ๋ยวสีเก็บไว้ก่อนเสียงมาเก็บไว้งินนคนบริหารจัดการเมืองก่อนเนาะไปไยูกพได้ชพนาะหไสคนเนะให้ทดอนอค ตื่นเต้นผุ่นไอ้ผุดดิเป็นตะแพงหลายคนเลยป่าวี่หัวใต้กันแล้วนี่นะอ๋อเข่าล่มอเฉพาะประตูเขาคือห้อมแท้ประตูประตูนอกพิ่นกับประตูแบบพี่เมี่ยมขนาดปี๋ประตูแบบพังๆเนาะจะคิว่าอย่งไรประตูเขาก็ได้แบบ ประตูพีเมียมขนาดได้นี่ยังโบทันเหตุประตูใหม่เล่าเข้าได้ย่ป่วยนะเบิ่งก่อนกลบมได้ไม่ต้องเพิ่มเนะอกแล้วเพิ่มเย็นเขาได้เนาะอารมณ์เขามาได้ได้เด้เก่าแล้วสมุดน่ามาทำกันกาดกันเองเลยพี่น้องเลยเนาะทีมงานเบาจันทร์จัดเต็มให้ขนาดเลยมืลินี้ี๋ยมาแบบเสือไข่พี่น้องเอง้ไม่ได้บอกเลยเนาะ โดยลืมมาน้าโมดมเลยมันโบเกียก็คล้อยเลยน้องท่านอาจารย์ผู้เตะสดุดดีใจขนาดเลยเน้องบาคิดว่าสิได้ตู้เย็นอ๊บอ๊บอ้บอ้บมาวางไว้บนวางวางห่มนี่เลยก็ได้อ้ยตึ๊บตึ๊บเออลุ้นของไทยยังดีเลยเนาะแมนไฮเออร์บอกเลยไฮเออร์ของไทย เป็นของไฮเอรอย่างดีพี่น้องไงเนาะขนาดกับโบนอยโบหญ่พี่น้องไยพอดีเนาะพอดีงามเนาะโยบายเน่ยเหนื่อยหอบเลยกินน้ำก็เด้อเบาจัน้ดยอด้อด้อเด้เด้อเด้อเด้อเดนอนด้อเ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 ดอด้อ้อเด้อเด้ัเดาอกด้อัดอเดีนเด้อเด้อเด้อมดิเด้อเด้อเ้อเด้อเด้อเ้อเ้อเด้เด้อเ็่อด้ดอเอเอะอ นน้ำขึ้นน้ำแม่หนออได้ได้บรรยากาศอันนี้พี่น้องมะค้อก็กำลังเป็นเหลืองซ้ำนี้ขออนุญาตกินน้ำกันน่องซุกเพิ่นก่อนพี่น้องเลยตอนนี้กินน้ำก่อนเลยไอ้ฮ่อนเนาะผ้าหลังคนพี่น้องเลยเปรี้ยวขักมันยังพอนะซุกป่ะนะถ้าซุกที่แท้พี่แจ็คออกมาสุไอพนกินกลับหน้าโดยน้ำน้ำดื่มน้องซุกเพิ่นกะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเหนื่อยเมื่อยไอรีขนาดจะสูงอย่างตามหลังขึ้นมาบม่ได้หามโซไอ้เพื่องยังเมื่อยเลยดูมันห่อนเนาะอรรยากาศห่อนเลยพี่น้องเของสินค้าไทยยังดีพี่น้องทนทานขนาดเลยเนาะโอเคมาแกะเบิ้งน้ำกันเลยพี่น้องเลยแกะได้เลยแกะให้เบิ้งชดๆเลยเนาะไอเพื่องจะแกะให้เบิ้งเลยนี่าอะไรต้องยกขึ้นเลยเนาะอ่ายกขึ้น ยกขึ้นก็ได้แทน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 ป้อเป็นตาแพงแท้เป็นแต่ผู้หญิงแบบเป็นตาแพงเลยเนาะงามงามสีแดงงามอยู่งว่ามากยิ่กว่าต้องระโอ้่อยวางกล่องไว้ก่อนไวครับ มาได้คีชมพูอยู่หน่อยนึงมีชมพูหน่อยหนึ่งก็ไม่แห้งแล้วถ้ามักมือมามากเรได้ชิ้แก้เมื่อคืนได้เนาะโอ้แห้งมากเนาะไข่ได้อยู่บนไข่บบแดะเดี๋ยวไข่ได้อยู่เป็นมือียวครับโอ้ทั้งในมีหลายซันเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้นี่เนาะเอาไว้ไข่เป็นอยู่บ้อนเอาบานนี่อ่านีเดียวผักเลย ปาดใหม่เอี่ยมแบบขาวสะอาดเลยโดยทาวาไซนี่เฮ่าสีหักษาให้สะอาดตลอดเลยพี่น้องโอ้คุณสัญญาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยกับมาเบิ้งพี่น้องก่มาดอมนามอมแมมม่ได้เด้อเนาะมาจบเบิ้งเลยมาจบเบิ้งเลย่าชาวุกสีหักษาบ่เนาะเอาขอถ่ายูปกกันอันให้อันทางเจ้าของเพิ่นเบิ้งน่อยนึงเนาะโดย โอเคพี่น้องไงเนาะเป็นยังไดมากเนาะส่วนตัวเนาะโดยมากมากสีนี้แบบบาเบื่อเบิ่งบาเบื่อสีนี้ดำขรุนนั่นบ้านดีเนาะตัวนี้เนาะเข่ากันเลยแต่ว่าพิจใจทางไอ้เพิ่นเน้อเดิมเด้อพี่น้องเด้อโบเป็นยังเนาะถือว่ามามอบจอดเทิงจอดเทิงเรียบร้อยพี่น้องเลยมือนี้เนาะกะมอบถึงมือน้องซุกเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเลยกะสำหรับตู้เย็นอันนี้เนาะอันงามๆนี่พี่น้องเลยกะเป็นของทางพี่ใจดีเนาะ ทางน้องซุกผู้สื่อเสียงเพิ่นอยู่บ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 ู้สื่ออายเพิ่อนอือโดยแต่ว่าเพิ่อนอยู่เพิ่นเป็นคนไทยเนาะโดยนี่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นมอบหมายใ,ให้ทางบัลจันซื้อมาให้พี่น้องเอ้ยหลายมื้อแล้วเนะาะกะมื้อนี้มาเลยเดอ้ออายเดอ้อเนาะโดยขอขอบคุณขอบคุณอายเพิ่นหลายๆเด้อแล้วก็ขอบคุณบ่ัลจันทีมงานบ่ัลจันเนาะอี่ ลงทุนเมว่ามาส่งถึงที่เลยนะโอ้สิเพียนอาชีพอยู่เชนนอยฟิล์นอยเนาะบริการขนส่งบริการขนส่งโเด้องานสีนี้สาวซุกกระมักเด้อสีนี้เนาะถ้าว่าได้สีบัวนี่สิเข่ากับสาวซุกแห้งเลยตัวนี้เนาะเสือก็มีแคบบัวหน่อยนึ่งม่งกัสีบัวตู้เย็นก็มีหน่อยนึงเน่อต้เย็นก็มีหน่อยนึงเนาะพอดีพอดีเข้ากันได้อยู่เนาะมันเบิดพี่น้องไงขอโทษขออภัยเนาะคันเม่ว่าอยู่นี่เพื่อนแห้งสีตื่นเต้นนี่บวผคิดว่าสะได้ตู้เย็นเน เอาเอาอันเสื่องไว้สกอนเดอร์สอร์เดอร์เนาะมีเพิ่นมาจังสือไผ่เพิ่นต่ออีกพี่น้องแม่เพิ่นจะเอาไผเอาตู้เย็นมาตั้งไว้เนาะเพิ่นว่าโดยี๋ยวตกใจเดี๋ยอ่ะกะเนาะพี่น้องเนาะอ่าฮอนนี่บาดจันกะทรงเรียบร้อยแล้วกะโดยอ่าซีคอตัวล่างได้แบดนี้เนาะโดี๋ยวมือป่าเด้อ สาซุกาต้องขออวยใ่ให้พนให้พีเอฟซีใจดีที่บูประสงค์ออกน้ำและครอบครัวของเผื่นจงอยู่ดีมีแห้งประสบผลสำเร็จในนาทีเวียงงานเดอ้อที่ซื้อตู้เย็นให้ครอบครัวาสาวซุกเนาะถือว่าเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่เลยพี่น้องดีอกด,ดีใจหลายในมือนี้เนาะ <c oughs> ขอให้พีเอฟซีเผื่นจงอยู่ดีมีแห้งลำลุ้ยลำรวยยิงย่งยิ่งขึ้นไปเดอ้อเจริญหงเฮืองก้าวหน้าในใเวียงงานเดอ้อ ดีใจหลายพี่น้องเนาะเอาสำหรับตัววจันเองกะดีใจคือกันพี่น้องเลยเนาะที่ซื้อมาแล้วน้องเพิ่นซื่นชอบพี่น้องเลยมากเนาะถือว่าตื่นตัดใจคือกันพี่น้องเลยเนาะกะจังใดกะต้องขอขอบคุณทางพี่ใจดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะที่มอบหมายให้วจันได้มีของขวัญสุดพิเศษพี่น้องเลยเนาะมาให้ไว้นี่ของงามๆก็ต้องคู่กับ คนงามพี่น้องเลยเนาะก็ยังมีเงินนอนจกให้กันยกเบาจันเนาะโอ้เด้ออ้าวุอขอขอบบุญขอบคุณบ่าวจันและทีมงานหลายๆเด้อเนาะเด้อเป็นกาหามขึ้นมาส่งถึงที่เลยพี่น้องเมื่อยเติบเมื่อยเติบพี่น้องเยเนาะเมื่อยหลายเติบเลยหลายเลยเนาะขอให้บ่าวจันและทีมงานเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อเฮ็ดเวีรเฮ็ดงานก็ขอให้เจริญธุงเฮืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อไอ้โดยอถูกพี่น้องเลยเนาะเอาไปแล้วบัดนี้พี่น้องเลยเนาะไปก่อนเด้อ สบายดีเนาะสบายดีบ้ายบายอะกะมาต่ออีกน้อยนึงพี่น้องเอลยเนาะโอ้ยมาชมบ้านเฮือนซานเพิ่นก่อนพี่น้องเอลยน้อยนึงอ่าโตเนาะสวยงดงามอ่าทรงโมเดิร์นอ่าแบบทันสมัยพี่น้องเอลยอ่าก็ยังหลายขั้นตอนอยู่เนาะอ่าก็สิได้ขึ้นเฮือนใหม่ต้องใส่ใบประตูประตางอีกพี่น้องเอลยโอ้ยเนาะเอ้ากะอ่ามื้อนี้พี่น้องเอลยกะ สุดแสนพิเศษเนาะมาเซอร์ไฟตู้เย็นขึ้นเพื่อนไหมเพื่อนพี่น้องเลยเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอีกที่หนึ่งจากพี่ใจดีเพื่อนนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยสีที่อายเพื่อนวาดวางนี้โบมีพี่น้องเลยเนาะเอาจังไดกะขอขอบบุญขอบคุณขอขโมกขอบใจพี่ละลายเนาะที่เอิ้นไส่บอจันพี่น้องเลยให้เป็นสะพานบุญให้ในข้างนี้เนาะวันนี้กะได้มาดินมาแอนมาชม ทางสาวสุกอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยเนาะโอ้กะทางน้องเพิ่นกะนาฮักพี่น้องเลยเนาะเบามวนพี่น้องเลยอ้าวโดยโดยโดยกะอ่าผักพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเข่ามาเบิ่งมาส้มแล้วกะอ่าผักกดไลค์กดแชร์เนาะกดกำลังใจหนึ่งคอมเมนต์พี่น้องเลยอ่าตีเตือนเ่าจันท์มาได้เนาะพี่น้องเนาะเ่าจันท์ยินดีอ่าปับปรุงให้พี่น้องเลยเนาะสำหรับเมื่อนี้กะขอขอบมุณกำลัใจขอขอบุญขอบคุณ ขอให้พี่ใจดีเนาะจงอยู่ดีมีแหง้งจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องไงสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะทานมาสำได้ก็ขอให้ไหลขึ้นหาให้หาพี่ลอยเท่าพันเท่านาะพี่น้องเนาะเอากะสิ่งที่ขาดบ่ได้ม้อน,นีก็คือสองนุ่มซุ่มใจพี่น้องไงนะ้เนาะขอบข,ขอบุญขอบคุณทางขอบลวงพ่อเนาะแล้วก็ขอบใจทางวาวบุญพี่น้องไงที่ทมตู้เย็นซอยพี่น้องไงนะ้เนาะม้อนี้เนาะ้าให้บรจาดมาผู้เดียวรับรองว่า นนพ่อ,งงนอนพวกล้ามาแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นกอาพี่น้องเอ้ยอ่าเว้าเก่งเนาะอายเว้าง่ายๆก็พี่นองง้องเอ้ยเอาไปแล้วบาดน,นี้เนาะพี่น้องเนาะลาก่อนสบายดีกันบดสู่สู่คนโอ้จ้สดีอ่าสาดีพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะบายบายพี่น้อง